เมืองไทยเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่คุณนาว่าก็คือปีที่ปีที่ปีนี้เป็นปีที่ แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยเยอะมากคือขึ้นดอกเบี้ยเท่าตัวจาก หนึ่งจุดสองห้า มาเป็น สองจุดห้า เยอะนะครับขึ้นมาเท่าตัว ขึ้นมาเท่าตัวทั้งนั้นที่เงินเฟ้อเนี่ยลงจาก หกเปอร์เซ็นต์ มาติดลบ ฉะนั้นดอกเบี้ยจริงเนี่ยเปลี่ยนมหาศาลเลย ถ้าต้นปีเงินเฟ้อ หกเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วดอกเบี้ยนโยบาย หนึ่งจุดสองห้า ดอกเบี้ยจริงมันติดลบไงครับ มันติดลบ สี่จุดเจ็ดห้า พอมาปลายปีตอนนี้เงินเฟ้อมันติดลบอยู่ถ้าหักกลับไปตรงๆเนี่ยกลายเป็นว่าดอกเบี้ยนโยบายกลายเป็นประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เรียล จริงไหมครับ นี่แบงก์ชาติเขาออกมาเถียงว่าไม่ใช่คุณอย่าไปดูไอ้ตัวเงินเฟ้อเลย
ค่ะ
ต้องไปดู ว่ารัฐบาลเขาไปอุ้มค่าพลังงานดังนั้นเงินเฟ้อไม่ได้ติดลบถึงไม่ได้ติดลบก็ตามมันก็ลงจากหกลงมาเหลือ เท่าที่แบงก์ชาติพูดอะเหลือจุดห้าหรือจุดหกจุดเจ็ดนั่นแหละ ใช่ไหมครับ มันก็ยังถือว่าเป็นการลงที่เยอะมากของเงินเฟ้อแล้วสวนทางกับการที่ดอกเบี้ยขึ้นเยอะมาก
ค่ะ
ฉะนั้นดอกเบี้ยจริงมันพุ่งกระฉูดเลย นะครับพุ่งกระฉูดเลย ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า ดอกเบี้ยจริงที่เหมาะสมควรจะเป็นเท่าไหร่แบงก์ชาติเขายืนยันว่าดอกเบี้ย ปัจจุบันเนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่ดอกเบี้ยนโยบายที่ สองจุดห้า เนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่เขาบอกว่า neutral เป็นกลาง ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจไม่ได้กดเศรษฐกิจแน่นอนไม่ได้กระตุ้นเศรษฐกิจเป็นกลาง ถามว่าทำไมถึงบอกว่าเป็นกลางเพราะแบงก์ชาติเขา forecast อันนี้ต้องไปดูในอนาคตด้วยนะครับเขา forecast ว่าปีหน้าเนี่ยเงินเฟ้อ นะครับถ้าไปดูเงินเฟ้อพื้นฐานแล้วกันผมขออนุญาต ถ้าสมมติไม่เถียงกันเรื่องของราคาน้ำมันราคาอาหารเนี่ยเอาดูเงินเฟ้อพื้นฐานเงินเฟ้อพื้นฐาน ที่แบงก์ชาติ forecast ในปีหน้าเนี่ย มันคือ หนึ่งจุดสอง
ค่ะ
ดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยมันอยู่ที่ สองจุดห้า ฉะนั้นแบงก์ชาติเนี่ยในใจบอกว่าดอกเบี้ยนโยบายจริง คือหักเงินเฟ้อพื้นฐาน อยู่ที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ ซึ่งถ้าดูตรงนี้ก็ต้องบอกว่าตรงตรงกับสมัยก่อนโควิด ที่แบงก์ชาติเนี่ยมักจะพยายามตรึงดอกเบี้ยนโยบายไว้จริงเอาไว้ที่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆฉะนั้นในใจของแบงก์ชาติเนี่ยอันนี้ใช่ นะครับดอกเบี้ยนโยบายจริงมันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นิดๆมันเป็น neutral แต่สมมุติว่า แบงก์ชาติคาดผิดแล้วดอกเบี้ยแล้วก็เงินเฟ้อพื้นฐาน ปีหน้ามันไม่ใช่ หนึ่งจุดสอง แต่มันแค่จุดห้า ทำไมผมพูดจุดห้า เพราะว่าหกเดือนที่ผ่านมาถ้าคุณไปดูเนี่ยคุณจะเห็นว่า เงินเฟ้อพื้นฐานมันเฉลี่ยแค่แค่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นะครับเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ย ต้นปีมันอยู่ประมาณสอง
ค่ะ
นะครับแล้วมันไหลลงมาเหลือจุดห้าแล้วมันติดอยู่ที่จุดห้ามาตลอด ท่านผู้ฟังท่านผู้ดูใครไปดูเลยไปไปคำนวณมาเลยจะเห็นว่ามันจะเป็นประมาณนั้น อันนี้ถ้าเกิดเงินเฟ้อมันไม่ฟื้นปีหน้าเนี่ยแล้วอยู่ที่จุดห้าเนี่ยดอกเบี้ยนโยบายจริงมันจะสองนะครับไม่ใช่หนึ่ง ฉะนั้นนโยบายดอกเบี้ยนโยบายจะไม่ใช่ neutral จะเป็น tightening จะเป็นตัวที่บีบเศรษฐกิจ อันเนี้ยผมคิดว่าจะเป็นสิ่งที่เดี๋ยวก็รู้สักประมาณกลางปีหน้าถ้าดอกถ้าสมมติว่าเงินเฟ้อพื้นฐานมันไม่กระเด้งขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสอง ที่แบงก์ชาติว่าเนี่ย ก็คงต้องตั้งคำถาม แต่แน่นอนว่าแบงก์ชาติเขาก็ยืนยันว่ามีกำลังซื้อเยอะแยะมีเงินเฟ้ออาจจะมาจากตรงโน้นตรงนี้ตรงนั้นเดี๋ยวไปดูกันผมว่าอันนี้ต้องไปดูกันอีก แต่ในใจผมสงสัยว่าเงินเฟ้อมันจะไม่เด้งขึ้น ที่สงสัยไม่เด้งขึ้นเพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเศรษฐกิจโลกมันไม่ได้โตเร็วขึ้น ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เศรษฐกิจจีนเศรษฐกิจจีนก็จะโตช้าลงเหมือนกันแล้วเราก็ค้ากับจีนกับอเมริกานี่แหละเยอะที่สุด เศรษฐกิจยุโรปไม่ต้องพูดเลยเพราะว่าเขากำลังปริ่มๆที่จะเข้าสู่ภาวะถดถอยอยู่แล้ว อเมริกากับจีนกับ ยุโรปรวมกันก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี โลกแล้ว นะครับ ฉะนั้นแรงตัวนี้ผมไม่ค่อยเห็นว่าแรงเงินเฟ้อจะมาจากไหน
ค่ะ
สำหรับประเทศไทยเนี่ยดูก็รู้ว่าตลาดเนี่ยถึงคาดการณ์ว่าแบงก์ชาติปีหน้าต้องลดดอกเบี้ย ใช่ไหมครับสักประมาณ ห้าสิบ basis point สักสองครั้ง ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันก็จะใกล้เคียงกับที่ผมคิดว่าเออดอกเบี้ยนโยบายมันควรจะอยู่ตรงนี้มากกว่าอยู่ตรงใกล้สองมากกว่าใกล้ ใกล้ สองจุดห้า ใช่ไหมครับแต่ว่า ประเด็นคือว่าในช่วงจากวันนี้ไปถึงกลางปี
ค่ะ
มันไม่มีแรงอะไรไม่มี engine มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยนะครับ
อือฮึ
คือนโยบายการเงินก็ตึงแล้วเริ่มตึงมาตั้งแต่กลางปีนี้แล้ว
ค่ะ
แล้วผลกระทบมันก็จะเริ่มกระทบปีหน้านโยบายดอกเบี้ยสูงเนี่ย ส่วนรัฐบาลเหรอ นโยบายการคลังก็เพิ่ง ยื่น ร่างงบประมาณ ก็ยังไม่มีแรงกระตุ้นอะไรเพราะรัฐบาลยังไม่มีเงินกว่าจะได้เงินมาก็สักเดือนพฤษภาคมใช่ไหมครับที่คาดว่าจะ จะสามารถที่จะผ่านงบประมาณได้ฉะนั้นช่วงนี้ มันจะเป็นช่วงที่ไม่มีอะไรมาขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยเลย นะครับ
อืม
ไตรมาสสอง นักท่องเที่ยวก็ไม่มี
ค่ะ
ฉะนั้นดูไม่ดีไม่ดีเนี่ยผมคิดว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยมันจะอ่อนตัวต่อเนื่องไปเรื่อยๆลงไปถึงไตรมาสสองเลย และถึงวันนั้นเนี่ยต้องกลับมาดูกันอีกทีว่านโยบายการเงินกับการคลังเนี่ยจะอยู่ในฐานะที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจได้มากน้อยเพียงใด นะครับ
ค่ะ แสดงว่าไตรมาสหนึ่งไตรมาสที่สองปีหน้าเนี่ยเศรษฐกิจจะแผ่วเพราะว่าก็มาจากต้นทุนเงินที่สูงนะคะที่แบงก์ชาติตรึงดอกเบี้ยไว้ค่อนข้างสูงอาจารย์เป็นไปได้ไหมคะว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็อาจจะแบบขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยเพื่อที่มีพื้นที่ไว้เผื่อที่จะให้นโยบายการเงินเนี่ยได้ช่วยเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแบงก์ชาติก็อาจพร้อมที่จะแบบว่ามีนโยบายผ่อนคลายมากขึ้นเป็นไปได้แบงก์ชาติเนี่ยตั้งใจแบบนั้นก็ได้นะคะ
เอ่อก็ต้นปี จี ดี พี โตเท่าไหร่นะไตรมาสหนึ่ง สองจุดหก ไตรมาสสอง หนึ่งจุดแปด ไตรมาสสาม หนึ่งจุดห้า แบงก์ชาติบอกว่า จี ดี พี ไทยโตได้ สามเปอร์เซ็นต์ เก็บไว้ทำไมอะครับไอ้ดอกเบี้ยสูงอะเพราะว่ามันโตครึ่งหนึ่งของ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะตอนไตรมาสสามรออะไรอะครับ
อืม
คือรอก็ต่อเมื่อเชื่อว่าเศรษฐกิจมันเด้งฟื้นเองจริงหรือเปล่าแบงก์ชาติก็พูดแบบนั้นแต่คำถามผมคือนึกนึกภาพนะครับคุณลองนึกภาพสิผมเป็นผมเป็นผู้กำหนดนโยบายเศรษฐกิจไทยข้อมูลที่ผมเห็นในปีนี้ก็คือ จี ดี พี สองจุดหก หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดห้า จี ดี พี ข้อมูลเงินเฟ้อ หก ไหลลงมาจนติดลบ
อืม
ใช่ไหมครับข้อมูลรัฐบาลไม่มีเพราะว่าเลือกตั้งรัฐบาลไม่มีเพราะว่าเพราะว่าช้ามากกว่าจะเลือกตั้งเสร็จแล้วผมขึ้นดอกเบี้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก หนึ่งจุดสองห้า เป็น สองจุดห้า มันดูแปลกเหมือนกันนะจริงไหมเราเรานึกภาพสิครับคิดคิดแบบง่ายๆเลยเออเป็นคุณเราคุณเราขึ้นดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าไหมในสภาวะการแบบนั้นแล้วโดยอ้างว่าโดยบอกว่าเพราะอยากจะมี policy space ผมนึกไม่ออกไงครับคือคือต้องมีความมั่นใจมากมากเลยว่าเดี๋ยวเศรษฐกิจเด้งเองไตรมาสสี่เนี่ยเด้งเองผมไม่แน่ใจว่าไตรมาสสี่ จี ดี พี จะเป็นยังไงอ่ะแต่สมมติมันออกมา หนึ่งจุดห้า หรือ หนึ่ง อีกเนี่ยนะก็หนาวเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ก็แสดงว่ามันก็จะไม่มีอะไรที่เป็นแรงส่งไปไตรมาสที่หนึ่งกับไตรมาสที่สองปีหน้าเลยแต่เป็นไปได้ไหมคะอาจารย์ว่าแบงก์ชาติอาจคือคือจริงๆแบงก์ชาติก็มองว่าถ้ามี Digital Wallet มาเนี่ยก็อาจจะโตได้ถึงประมาณ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะอาจารย์
ไม่ไม่ครับล่าสุด
จี ดี พี ปีหน้า
forecast แบงก์ชาติเขาใส่เขาใส่
อ๋อ สามจุดแปด
สองเคสแล้วนี่ใช่ไหมเขามีให้สองเคสแล้วเนี่ยเราอย่าเอาพูด
ค่ะ ค่ะ
digital wallet เอาเอาไม่ digital wallet สินะครับแบงก์ชาติเนี่ยเขา forecast ว่าไม่มี digital wallet ปีหน้า จี ดี พี โต สามจุดสอง ไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์
คำถามคือโตจากอะไรอ่ะ สามจุดสอง เขาก็บอกว่าโตจากกำลังซื้อในประเทศการบริโภคใช่ไหมครับแล้วก็โต
ค่ะ เรื่องท่องเที่ยว
ท่องเที่ยวแล้วก็โตจากแล้วก็โตจากเศรษฐกิจโลกฟื้นทำให้
ค่ะ
export ฟื้น
อือฮึ
ครับ
ค่ะ แต่อาจารย์มองว่าเศรษฐกิจต่างประเทศมันยังไม่ได้ฟื้นโดยเฉพาะที่น่าห่วงคือจีน
คือผมผมบอกว่า ไอ เอ็ม เอฟ เขาบอกว่าไงไปดูสิ ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่าปีหน้าเศรษฐกิจจะโตช้ากว่าปีนี้ ใช่ไหมครับและที่โตช้ากว่าปีนี้เนี่ยเพราะอเมริกามันจะโตช้ากว่าปีนี้ที่มันโตช้ากว่าปีนี้เพราะเศรษฐกิจยุโรปเนี่ยตอนปลายปีมันค่อนข้างจะแผ่วมากเลยที่มันโตช้าเพราะว่าจีนก็ไม่ฟื้นดีเท่าที่คิดไว้เดิมเพราะเดิมทีเนี่ยปีนี้ จี ดี พี จีนจะโต ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆแล้วปีหน้าจะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ ครึ่ง
อืม
ครับผมไม่ได้ว่าเองอันนี้คือสิ่งที่ หลายๆคนพูด World Bank ก็พูดในทำนองเดียวกัน นะครับ อันนี้ เป็นไปได้ไหมว่าส่งออกเราจะดีเป็นพิเศษเลยทั้งๆที่เศรษฐกิจโลกโตช้ากว่าก็คงเป็นไปได้ แต่ด้วยเหตุผลอะไรนึกไม่ออกเหมือนกันยังยังนึกไม่ออก นะครับแล้วก็ คุณเนากลับไปดู ในช่วงห้าปีที่ผ่านมา ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม ห้าปีที่ผ่านมา จี ดี พี ของไทย ไม่เคยโตมากกว่า จี ดี พี ของโลก เลย แต่ปีหน้า ไอ เอ็ม เอฟ บอกว่า จี ดี พี โลกจะโต สองจุดเก้า แล้วไทยจะโต สามจุดสอง เนี่ยนะ ก็เราจะต้องทำอะไรพิเศษมากเลยอะปีหน้า
อืม
ถ้าเทียบกับห้าปีที่ผ่านมาครับ
ค่ะ อืม ฟังอย่างอาจารย์พูดเรายังคาดหวังไม่ได้ แต่เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าถ้าเป็นเช่นนี้เนี่ยปีหน้าเนี่ยแบงก์ชาติน่าจะลดดอกเบี้ยสัก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เท่าที่สำรวจสำนักวิจัยในไทยส่วนใหญ่เขาก็มองว่าปีหน้าแบงก์ชาติน่าจะยืน สองจุดห้า จะมีอาจจะมีต่างประเทศบ้างที่อาจจะว่าเออแบงก์ชาติอาจจะปรับลด เอ่อตัวอัตราดอกเบี้ยในปีหน้าบ้าง อ่ะค่ายของ เค เค พี มองว่าปีหน้าแบงก์ชาติน่าจะปรับลดดอกเบี้ยลงนะคะอาจารย์
คือ คืออย่างนี้ครับผมคิดว่าเวลาเรา analyst เรา forecast เนี่ยเราจะ forecast ว่า เราจะเดาใจแบงก์ชาติ มันมีสองส่วนนะครับส่วนหนึ่งคือสถานการณ์ความเป็นจริงกับอีกส่วนหนึ่งคือเดาใจแบงก์ชาติว่าเขาจะคิดยังไง คนที่เขา forecast ว่าแบงก์ชาติจะยืนเนี่ยผมก็เข้าใจว่าเขา forecast ว่าจะยืนเพราะแบงก์ชาติพูดว่าจะยืนน่ะ ใช่ไหมไม่มีท่าทีเลยคือถ้าดูดู
ค่ะ
body language ของแบงก์ชาติเนี่ยดูวิธีการพูดวิธีอะไรของแบงก์ชาติเขาจะบอกทุกอย่างมันดีหมดเลยอ่ะปีหน้าฟื้นแง่แง่ ใช่ไหมครับปีนี้มันจะ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าปีหน้า สามเปอร์เซ็นต์ กว่าแน่ๆเลย ทั้งๆที่ดอกเบี้ยก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรหรอกเนี่ย แล้วอย่างนั้นจะไปลดดอกเบี้ยทำไมเวลาเรา forecast เราต้องเราต้องเผื่อใจว่าแบงก์ชาติคิดยังไงด้วยครับ
อืม ค่ะ
นะครับ ฉะนั้น
ค่ะ
เอ่อ ต้องต้องถ้าถ้าดู forecast ของแต่ละคนเนี่ยก็ต้องดูในเชิงของตรงนี้ด้วยนะครับ เค เค พี ก็เหมือนกันเขาก็ต้องพยายามเดาใจแบงก์ชาติเหมือนกัน
ค่ะ
ว่าถึงเวลาแล้วเขาจะแบงก์ชาติเขาจะคิดยังไงแต่ผมพูดในฐานะที่เป็นคนที่ดูเศรษฐกิจอย่างส่วนตัวเนี่ย ผมบอกว่าเนี่ยผมผมจะฟันธงแบบนี้แหละเพราะว่าผมไม่รู้จะไปไม่ฟันธงไปทำไมถ้าไม่ฟันธงไปพูดไปกว้างๆลอยๆเนี่ยมันก็ไม่มีประโยชน์กับคนฟังนะครับจริงไหมครับเราก็ต้องบอกตรงว่าเออเราคิดแบบเนี้ย
อืม
เราก็อาจจะผิดนะ นะครับแต่เหตุผลมีอย่างเงี้ย นะครับถ้าหาเหตุผลมาแย้งได้ก็ไม่ว่ากัน ครับ
ค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์บอกว่าไม่แน่ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเงินเฟ้อเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดห้า ข้อมูลจากกระทรวงพาณิชย์อาจารย์คะ เขาคาดการเงินเฟ้อปี หกเจ็ด ไว้ที่ระดับติดลบ ศูนย์จุดสาม ค่ะอาจารย์ ถึงขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่มีค่ากลางอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะอาจารย์
เงินเฟ้อพื้นฐานหรือเงินเฟ้อทั่วไป
ใกล้ เป็นการพูดถึงเงินเฟ้อไทยแต่ยังไม่ได้พูดถึงว่าเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานหรือเปล่าอาจารย์ เขาบอกเงินเฟ้อน่า
ก็อย่างนั้นแหละมันเสียวไงมันเสียวว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันจะต่ำอย่าลืมว่าแบงก์ชาติเขามี เอ่อ inflation target ที่ หนึ่งถึงสาม นะ ที่ หนึ่งถึงสาม นะ ฉะนั้นถ้าถ้าปกติถ้าเป็นผมผมนึกโอ้โหถ้าเงินเฟ้อมัน ต่ำจนติดลบเนี่ย ผมจะค่อนข้างหนาวนะนึกออกเพราะผมมี target หนึ่งถึงสาม ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็หนึ่งถึงสามนี่ตรงกลางมันคือสองถ้ามันห่างสองไปเยอะๆนี่ผมหนาวนะในหลักการใช่ไหมครับแต่ดูดูท่าทางดูวิธีแบงก์ชาติเขาพูดแล้วเขาไม่เคย กลัวตรงนี้เลยนะ ใช่ไหมครับ
อืม
อย่างเช่นอย่างเช่นถ้าถ้าสมมติว่าเป็นอย่างที่คุณนาวว่าแล้วเงินเฟ้อปีหน้ามันต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย แบงก์ชาติก็ต้องเขียนจดหมายไปบอกรัฐมนตรีคลังนะว่าเออทำไมมันต่ำกว่าเป้าจริงไหม นั่นคือตามกฎหมาย ครับ
อืมค่ะ อาจารย์คะในอย่างนี้เป็นไปได้ไหมคะว่าครึ่งหลังอาจจะดีขึ้นเพราะว่าหนึ่งอาจจะมีพรบกู้เงินเพื่อมาลงในโปรเจกต์ของ เอ่อ Digital Wallet หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็ยังมากับงบ เอ่อ ประมาณปี หกเจ็ด ที่ก็น่าจะเริ่มผ่านในช่วงเกือบกลางกลางปีอย่างเงี้ยครึ่งปีหลังน่าจะดีขึ้นนะแล้วก็ดอกเบี้ยสหรัฐก็อาจจะลดลงด้วยนะอาจารย์
เอ่อ โอเค ผมคิดว่าอย่างนี้ครับอย่างที่เราคุยเมื่อกี้ที่อเมริกาเนี่ยผมคิดว่าเรื่องหลักจะเรื่องเลือกตั้งผลเลือกตั้งอเมริกาถ้าทรัมป์ได้เป็นผู้แทนของพรรครีพับลิกัน
ค่ะ
และอันนั้นจะเป็นตัว uncertainty ทำให้ตลาดหนาวๆร้อนๆเอ่อต่างๆแล้ว
อืม
risk premium ที่อเมริกาจะขึ้นยันดอกเบี้ยอเมริกาจะไม่ลงเพราะตรงนั้นดอกเบี้ยพันธบัตรนะครับยกตัวอย่างเป็นต้น สำหรับประเทศไทยเนี่ย คุณเนาพูดถึง Digital Wallet แต่ว่าแบงก์ชาติเขาค้าน Digital Wallet ไม่ใช่เหรอ แล้วหลายคนเนี่ยทั้งอดีตผู้ว่าแบงก์ชาติแล้วก็มาค้านไม่ใช่เหรอ ฉะนั้นพอค้านไปค้านมาผมสงสัยว่าโอเคถ้างั้นคงไม่ได้ทำหรอก แล้วมันจะเอาไอ้แรงกระตุ้นนี้มาจากไหน นะครับ ผมก็เลยไม่แน่ใจว่าไอ้ second half เนี่ยจะมีตรงนั้นหรือเปล่า ถ้าจะมีดีเนี่ยก็คือคาดหวังว่า second half ปีหน้าเนี่ย นักท่องเที่ยวมาเยอะกว่าที่คิด จริงไหม อย่างก็เป็นอย่างเดียวอย่างเดียวอย่างเดิม เมื่อ คือเราจะต้องพึ่งนักท่องเที่ยวต่อเนื่องกันประมาณสามปีอ่ะ ให้เป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ